สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai ประวิตรยืนยันศึกในพลังประชารัฐจบแล้ว ย้ำอนาคตธรรมนัสยังแจ่มใส ประวิตรยืนยันไม่อยากเป็นนายกรัฐมนตรีตามข่าวลือ ย้ำอนาคตธรรมนัสยังสดใส ส่วนความขัดแย้งในพลังประชารัฐจบแล้ว ไร้ปัญหา พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีกล่าวย้ำว่า อนาคตทางการเมืองของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่มีปัญหา เพราะนายกรัฐมนตรียืนยันแล้วว่าจะยังไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรีตอนนี้ ส่วนเรื่องความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในพรรคพลังประชารัฐไม่มีปัญหาทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้ว พลเอกประวิตรยืนยันว่าร้อยเอกธรรมนัสจะไม่ลาออกจากเลขาธิการพรรค ส่วนกรณีพรรคพลังประชารัฐจะจับมือกับพรรคเพื่อไทยนั้นเป็นเพียงข่าวลือ พร้อมย้ำว่าตนเองไม่มีความคิดที่จะอยากเป็นนายกรัฐมนตรีตามกระแสข่าว เมื่อวันที่ 7 กันยายน รายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยเพิ่มเติมว่าสำหรับบรรยากาศช่วงหนึ่งก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน ระหว่างที่รัฐมนตรีแต่ละคนทยอยเข้าประจำที่นั่งตัวเอง ภายในห้องประชุม ตึกสันติไมตรี หลังนอก ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์ตั้งใจเดินผ่านที่นั่งของบรรดารัฐมนตรี ซึ่งมีนายสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขกำลังพูดคุยอยู่กับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยเมื่อทั้งสองเห็นพลเอกประยุทธ์เดินมาจึงยกมือไหว้ แต่พลเอกประยุทธ์รับไหว้นายสาธิต แต่เดินผ่านร้อยเอกธรรมนัสไปไม่มีแม้แต่หันมามอง ขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสมีสีหน้าเจือนๆต่อมาพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้เดินผ่านที่นั่งระหว่างนายสาธิตและร้อยเอกธรรมนัสเช่นกัน โดยพลเอกอนุพงษ์ทักทายพูดคุยกับนายสาธิตก่อนจะหันมาทางร้อยเอกธรรมนัสที่ยกมือไหว้ ซึ่งพลเอกอนุพงษ์มีสีหน้านิ่งเฉย ก่อนใช้มือขวาแตะสัมผัสปลายมือของร้อยเอกธรรมนัสเท่านั้น ส่วนร้อยเอกธรรมนัสพยายามใช้มือทั้งสองจับมือของพลเอกอนุพงษ์แต่พลเอกอนุพงษ์ไม่ได้พูดคุยใดๆกับร้อยเอกธรรมนัส อย่างไรก็ตามเมื่อเวลา 14 นาฬิกาภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้หารือนอกรอบร่วมกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ห้องสีเหลือง คาดว่าหารือกรอบการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.หลังคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบจัดเลือกตั้งอบต.ประมาณ 40 นาทีจากกระแสข่าวความขัดแย้งของกลุ่ม4 ช.หลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจล่าสุดพบว่าในการประชุมสสพรรคพลังประชารัฐทั้ง2วันคือวันที่ 7 กันยายนเวลา 15 นาฬิกาและวันที่ 9 กันยายนเวลา 13 นาฬิกาได้ประชุมพรรคที่ห้องพักชั้น 6 อาคารรัฐสภาทั้ง2วัน ซึ่งเป็นที่น่าสังเกตว่าจากเดิมการประชุมสสของพรรคทุกวันอังคารที่ผ่านมานั้นจะใช้ที่ทำการพรรคที่ตั้งอยู่อาคารรัชดาวันถนนรัชดาภิเษกเป็นที่ประชุมขณะเดียวกันได้เกิดกระแสข่าวว่าแกนนำพรรคบางคนได้ให้ทีมงานจัดหาที่ทำการพรรคใหม่ขณะที่อาคารที่ทำการพรรคปัจจุบันเป็นของนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังรองหัวหน้าพรรคและผู้อำนวยการพรรคอย่างไรก็ตามหากมีการย้ายพรรคจริงถือเป็นการย้ายครั้งที่3โดยที่ทำการของพรรคครั้งแรกคืออาคารปานศรีถนนรัชดา ศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับ